การปิดบัญชีจะบันทึกการจ่ายเงินเดือนให้พนักงาน โดยที่เราจะเข้าไปที่ ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ ดับเบิลคลิก บันทึกรายการปิดบัญชี เข้าไปที่บันทึกรายการรายวัน กดโอเค กด เอฟ สาม เพิ่ม ก็เข้าไปบันทึกรายการวันที่ตามนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดพิมพ์ว่าจ่ายเงินเดือนพนักงาน ชื่อบัญชีใส่จุด Enter เลือกชื่อบัญชีเงินเดือนและค่าจ้างพนักงาน ยอดเงินใส่ด้านเดบิต ห้าหมื่น บาท รายการที่สองใส่จุด Enter เลือกชื่อบัญชีเงินประกันสังคมรอนำส่ง โจทย์ให้ใส่ พันห้าร้อย รายการที่สามเราต้องปรับเงินประกันสังคมด้านเครดิตค้างจ่าย พนักงานส่วนหนึ่ง บริษัทออกส่วนหนึ่ง ใส่ยอด สามพัน เครดิตเงินสดด้วยยอดเงินผลต่าง กด เอฟ สอง สมดุล ยอดก็จะเท่ากันในด้านเดบิตและด้านเครดิต กด เอฟ สิบ บันทึก จบการบันทึกรายวันเรื่องการจ่ายเงินเดือนพนักงาน เราก็จะไปบันทึกรายการต่อไปกด เอฟ สาม เพิ่ม